นักแสดงหนุ่มอู๋ นวพลหายหน้าหายตาไปเป็นคุณพ่อลูกเลี้ยงลูกชายสุดน่ารักมานานนะคะ ล่าสุดเจ้าตัวมาออกรายการดังค่ะ อัปเดตชีวิตแล้วก็ยังอัปเดตอาการปอดรั่ว จากการออกกำลังกายที่หนักเกินตัว โดยเจ้าตัวก็เผยค่ะว่าจริงๆเนี่ยไม่ได้โทษเรื่องการออกกำลังกาย แต่ว่าพักผ่อนน้อย ทำงานเยอะ แล้วก็ไปออกกำลังกาย ทีนี้ยกเหล็กเกือบแผ่นสุดท้ายแล้วค่ะ เล่นไปแค่อกหลังนะคะ แล้วมันก็มีอาการยืนตรงไม่ได้เลย ต้องทำตัวงอตลอด เพราะว่าตอนแรกก็ยังไม่รู้นะคะว่าเป็นอะไร คิดว่าสงสัยกล้ามเนื้ออกคงจะบีบ ก็เลยทำให้หายใจไม่ปกติ แต่ไม่ใช่เลยค่ะ กลับบ้านนอนทรมาน1คืนเต็มๆ คิดว่ากินยาคลายกล้ามเนื้อแล้วจะหาย พอตื่นเช้ามาก็ไปโรงพยาบาล คิดว่าไปแค่เอายาแล้วก็คงได้กลับบ้าน แต่จริงๆเข้า ICU เลย หมอบอกว่ามีรูรั่วที่ปอด 4 เซน อาการของปอดรั่วก็คือหายใจได้ไม่สุด ตัวต้องงออยู่ตลอดเวลา หมอเขาก็เจาะแล้วก็เอาท่อยางสอดเข้าไป แล้วหลังจากนั้นก็ไม่รู้ตัวเลยว่าเขาทำอะไรบ้าง นอน ICU 1 คืน ซึ่งคุณหมอก็บอกว่ามันไม่มีสาเหตุที่แน่นอน แต่คนที่เป็นปอดรั่วส่วนใหญ่ก็คือคนที่ผอมแล้วก็สูง ซึ่งทุกวันนี้เวลาที่ออกกำลังกายจะไม่เล่นหนัก แล้วก็จะใช้น้ำหนักของตัวเองเล่นไปเลย ซึ่งตอนนี้ก็มีที่เล่นแล้วก็ไปเป็นมีเทรนเนอร์ แต่ก็ไม่โทษเขา โทษตัวเองที่บอกเขาว่า ไหว
ขอขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง TrueInsideHD เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ TrueInsideHD และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ